หนองบัวลำภูจังหวัดที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามีสถานที่ที่น่าสนใจเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวมากมาย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภูจึงได้จัดกิจกรรมเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมวิถีลุ่มภู ภายใต้โครงการเสริมสร้างพัฒนากิจกรรมการท่องเที่ยวสู่ smart tourism รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็มีที่เปิดนะครับ จังหวัดวิถีลุ่มภู หนองบัวลำภูการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดการ ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะครับ ในหนองบัวลำภู โดยท่านผู้ว่าสุวิทย์จันทวรนะครับ ได้มี เป้าหมายนะครับว่าให้จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ เป็นจังหวัดเมืองผ้าน่าอยู่นะท่องเที่ยวนะครับ เราก็เลยนะครับ จัดกิจกรรมนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ในวันที่ แปด วันที่ เก้า นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเปิดเจอธรรมะแรกเราก็เจอวัดมหาชัย ซึ่งมีพระปรางคู่ นะครับ เป็นแห่งเดียวของจังหวัดนะครับ ธรรมะอันที่สองนะครับ ธรรมอันที่สองก็คือวัฒนธรรมนะครับ เราก็จะพาท่านที่มาท่องเที่ยวนะครับ ไปท่องเที่ยวตามอำเภอต่างๆ ในจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อันที่สองก็คือไปที่โฮงคำอำเภอสุวรรณคูหานะครับ ก็มีศิลปะวัฒนธรรม โดยเฉพาะวัดถ้ำสุวรรณคูหา ก็มีลายภาพพิมพ์อะไรต่างๆ ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ เรียกว่า โฮงคำแหล่งเรียนรู้ ที่นั่นก็จะเรียนรู้เรื่อง ลายแกะสลักจากแผ่นทองคำ มี สถาปัตยกรรมที่สวยงาม อันที่สามวัฒนธรรมนะครับ เราก็จะมีเมืองผ้าของเรานะครับ ก็จะมีการทอผ้านะครับ หรือลายผ้าต่างๆนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวนะครับ ก็สามารถเลือกดูเลือกช็อปได้นะครับ หนองบัวลำภูนะครับ ถ้าไม่มาก็ไม่รู้ ถ้ามาแล้วท่านก็จะมีความตื่นตาตื่นใจนะครับ
ขณะที่คุณเศรษฐชัยยุทธเศรษฐศิริ พัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ย้ำถึงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญภายในจังหวัดหนองบัวลำภู ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงธรรมชาติ ยังช่วยให้คนในชุมชนได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วย
สำหรับโครงการการพัฒนาท่องเที่ยวสู่ Smart Tourism นะครับ เป็นโครงการที่จัดขึ้นนะครับ เพื่อ นำผู้สื่อข่าวนะครับ แล้วก็ภาคราชการ แล้วก็ ภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวนะครับ ไปร่วมนะครับเดินทางนะครับ ไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งหนองบัวลำภูเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งทั้งสามด้านนะครับ คือหรือว่านักคราแห่งสามธรรมนะครับ โครงการดังกล่าวนะครับ เราได้จัด เส้นทางการท่องเที่ยวสองเส้นทางนะครับ วัดในส่วนนี้ผมจะมาแนะนำเส้นทางที่สองนะครับซึ่งในส่วนของเส้นทางที่สองนะครับเรากำหนดจุดเช็คอินจุดแรกนะครับที่วัดมหาชัยนะครับแล้วก็มุ่งตรงไปกราบวสักการะนะครับพระชัยเชษฐานะครับที่วัดถ้ำสุวรรณคูหานะครับ แล้วเราก็ไปที่บ้านดงมาไฟนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็งนะครับ ของชุมชนนะครับโดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติจนมีวิถีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็เป็นหมู่บ้านที่เอาชนะปัญหายาเสพติดด้วยพลังของชุมชน หมู่บ้านนี้นะครับจะมีการประเพณีทางอีสานนะครับคือมีประเพณีการบายศรีสู่ขวัญนะครับ แล้วก็หลังจากทานอาหารเสร็จนะครับก็เดินทางไปที่ถ้ำสีทนซึ่งภายในถ้ำนะครับจะเห็นความงดงามของถ้ำแล้วก็ที่สำคัญก็คือภายในถ้ำจะมีพระพุทธรูปกว่า สองหมื่น องค์นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินทางมาที่อำเภอเมืองนะครับโดยเราจะมุ่งตรงไปที่วิชาลัยผ้าทอเทวาผ้าไทยนะครับซึ่งเทวาผ้าไทยนะครับจะเป็น ศูนย์เรียนรู้นะครับที่ จะให้ท่านนะครับนักท่องเที่ยวนะครับได้เรียนรู้กับวิถีการทอผ้านะครับตั้งแต่การย้อมเส้นเส้นได้นะครับไปสู่กระบวนการถักทอนะครับวันที่เก้านะครับ เราก็จะทานข้าวนะครับกับบรรยากาศตอนเช้าท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางดอกกระเจียวที่ภูพานน้อยนะครับหลังจากเสร็จที่ภูพานน้อยเราก็จะมาชมวิถีเกษตรอินทรีย์ที่สวนน้องปริมน้องปางนะครับเราก็จะมุ่งตรงไปที่นะครับอำเภอนากลางนะครับที่กลุ่ม ทอผ้าฝ้ายนะครับซึ่งทอผ้าฝ้ายกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ กรรมวิธีหรือว่าการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่การปลูกนะครับจนถึงการทำเส้นฝ้าย ทุกอย่างนะครับทำโดยในชุมชนก็จะไปไฮไลท์สำคัญก็คือ เราจะไปชมกลุ่มผ้าทอ มีขิดนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความงดงามวิจิตรพิสดารแล้วก็ผ้านะครับแต่ละผืนนะครับมีราคาหลายแสนบาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นกลุ่ม โอท็อป ห้าดาวแล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ก็อยากเชิญชวนนะครับนะครับหนองบัวลำภูนะครับ อย่างที่เรียนบอกนะครับ เมืองผ้าน่าอยู่น่าเที่ยว เรามี วัฒนธรรมอีกหลาย ๆ ที่ท่านจะมาเดินทาง สอง วัน หนึ่ง คืน หรือ one day trip นะครับ เชิญชวนนะครับ
นอกจากจะได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองบัวลำภูแล้ว ถือว่าคุ้มค่าสำหรับการท่องเที่ยวมากจริงๆค่ะ เพราะได้เยี่ยมชมกระบวนการผลิตเส้นใยจากฝ้าย ตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่อากาศเย็นสบาย เรียกได้ว่านอกจากจะได้เพลิดเพลินจากการท่องเที่ยวแล้ว ยังช่วยส่งเสริมให้เกิดการกระจายรายได้จากธุรกิจท่องเที่ยวสู่ชุมชน แบบที่เห็นได้อย่างเป็นรูปธรรมเลยค่ะ